รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น Nestle Good Food Good Life BETAGRO ใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้ล่องสราญจานสง่าของเราก็มีทริปทัวร์ร่วมกับผู้ชมรายการในชื่อทริปว่าชัยนาทเมืองนี้เมืองน่าเที่ยวที่ต้องลอง ซึ่งท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะบอกว่ารายการของเราก็เคยพามาสราญกันที่จังหวัดชัยนาทหลายต่อหลายครั้งหลายหนแล้ว ยังมีสิ่งไหนอีกหรือที่เรายังไม่ได้ไปและยังไม่ได้เห็น ผมขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าครั้งนี้รับรองว่าเราจะมาอัปเดตกันแบบ unseen จริงๆเรียกว่าเพิ่มเติมตั้งแต่สถานที่ท่องเที่ยวที่ unseen มากมายเพิ่มเติมรายละเอียดในสถานที่เดิมว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรและเพิ่มเติมคือเราจะไปดูวิถีวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ยังคงอยู่ที่จังหวัดชัยนาทเพราะที่นี่ไม่ใช่มีดีเพียงแค่หุ่นฟางนกที่ไม่ใช่เมืองรองแต่เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวครับ คุณผู้ชมครับวันนี้รายการล่องสราญจานสง่าโชคดีมากเลยที่เรามีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญและเป็นผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีท่านผอ.อารีสวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ. ขอบคุณมากๆเลยผอ.รับผิดชอบกี่จังหวัด
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีเราดูแลทั้งหมด3จังหวัดนะคะ
3 จังหวัดคือ
ค่ะ ลพบุรีสิงห์บุรีแล้วก็ชัยนาทค่ะ
ลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทชัยนาทเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผอ.ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมอยากรู้เหลือเกินว่า3 จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เรียกว่าเป็นนางรองเป็นจังหวัดรอง
เมืองรอง ใช่ค่ะ
อะไรก็รองรองแต่เราอยากให้คนมาลอง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะรู้ว่ามันไม่ใช่ลองเลย
ค่ะ
จุดโดดเด่นของชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของจังหวัด3จังหวัดที่เราดูแลอยู่นี้นะคะเมื่อก่อนเราเรียกว่าเมืองรองนะคะแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็นเมืองน่าเที่ยวแล้วค่ะ
ต้องใช้คำพูดนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเมืองน่าเที่ยวหนึ่งใกล้กรุงเทพการเดินทางสะดวก
มาก
นะคะก็ถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมานะคะในช่วงของจังหวัดลพบุรีในพื้นที่ลพบุรีเราก็จะมีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์
โอ้โห เมืองละโว
ใช่ค่ะ
มาลพบุรีเสร็จผมขอมาที่สิงห์บุรี
สิงห์บุรีเนี่ยเป็นเมืองที่มีอาหารปลาที่มีรสชาติอร่อยนะคะแล้วเป็นเมืองนักรบนะคะนักรบบ้านละจันนะคะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเนี่ยถ้าเราไม่มาตลาดบ้านละจันเหมือนมาไม่ถึงจังหวัดสิงห์บุรีนะคะมาลองให้ได้
ใช่ สุดท้ายเรายืนอยู่นี้คือจังหวัดชัยนาท
ค่ะ จังหวัดชัยนาท
คนก็นึกถึงส้มโอขาวแตงกวานึกถึงนกฟาง
อา ใช่ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่นั้น
ค่ะถ้าเกิดมาจังหวัดชัยนาทแล้วเนี่ยช่วงนี้นะคะเรากำลังมีงานเทศกาลส้มโอขาวแตงกวาเริ่มงานเนี่ยตั้งแต่ 28 สิงหา
เขาจัดที่ไหน
จัดที่บริเวณริมเขื่อนเจ้าพระยาตร้งบริเวณศาลากลางจังหวัดชัยนาท
โอ แสดงว่าช่วงระหว่างนี้ส้มโอขาวแตงกวากำลังออกลูกดก
ใช่ค่ะ
แล้วกำลังพีคและหวานมากๆ
รสชาติของส้มโอนี่จะหวานกรอบหวานซ่อนเปรี้ยวนะคะเวลาเราทานแล้วเนี่ยจะมีรสชาติที่แบบชุ่มคอ
ผอ.ครับ unseen ของชัยนาทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ผอ.บอกว่าพลาดไม่ได้เลยถ้ามาแล้ว
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าสัก
อันนี้แน่นอน
unseen เป็นหนึ่งใน unseen ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
อ๋อเหรอฮะยกขึ้นระดับประเทศเลย
ค่ะ ใช่เพราะว่าเรามีตะกรุดยักษ์มหารอดเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์จนถึงหนัก4ตันเลยทีเดียว
ว้าว
ให้เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ให้ได้มาวัดป่าสักเนี่ยได้มากราบขอพร
ครับ
เพราะว่ามาแล้วเนี่ยหรือเหมือนกับดั่งที่หลวงพ่อกำจัดท่านชื่อหลวงพ่อกำจัดนะคะกำจัดโรคกำจัดภัยกำจัดสิ่งภยันอันตรายต่างๆนักท่องเที่ยวมาแล้วจะได้ความเขาเรียกได้มีความสุขกลับไปนะคะแล้วใครที่มีเคราะห์มีสุขเราก็มาอธิษฐานขอพร
โอเค
นะคะ
เราจะไปพิสูจน์คำพูดของท่านผอ.ว่าผอ.โม้หรือเป็นเรื่องจริง
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ผมมั่นใจผอ.ไม่ได้โม้ผอ.มีข้อมูลให้เราเพียบ
ค่ะ ค่ะ
ตามเรามาเลยครับขอบคุณผอ.มากเลยครับ
ได้ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณครับป่าพาผมไปเลย
ค่ะค่ะ ไปค่ะ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
ตะกรุดยักษ์
ตะกรุด โอ้โหขนลุกครับพี่พศ
ที่แรกผมก็คิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว
มั่นใจใช่ไหม ว่าท่านช่วย
ใช่มั่นใจมากครับ
น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว NSL Food Nestle Good Food Good Life BETAGRO ใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย
คุณผู้ชมครับ รายการล่องสราญจานสง่ามาที่จังหวัดชัยนาทเป็นครั้งที่ 3 ถามว่าทำไมเรามาแล้วเรามาอีก เสน่ห์ของชัยนาทพูดไปแล้วไม่รู้จบสิ้น แต่มาครั้งนี้จะอันซีน และจะมีความแปลกใหม่มากกว่าทุกครั้ง หนึ่งในนั้นคือจุดที่ผมยืนอยู่นี้ เป็นจุดที่ผมมั่นใจว่าแฟนรายการหลายคนไม่เคยมา นั่นก็คือวัดป่าสัก วัดป่าสักเป็นวัดที่เก่าแก่ เป็นวัดที่มีชื่อเสียง แต่เหมือนกับถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก วันนี้ล่องสราญจานสง่าจะนำเรื่องราวของวัดป่าสักออกมาคลี่ แล้วให้คุณผู้ชมได้เกิดความอึ้งและทึ่ง และคนที่จะมาไขข้อมูลความลับเหล่านี้ ท่านเป็นประชาสัมพันธ์วัดป่าสัก พี่พศสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้ววัดป่าสักที่ผู้คนหลั่งไหลมานมัสการมากราบไหว้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
สิ่งแรกคือเป็นตัวแทนของพระพุทธก็คือหลวงพ่อมุนี
โอ้แล้วนอกจากนั้นเสร็จมีอะไรอีก
แล้วก็ตะกรุดยักษ์เนี่ย
ตะกรุด
อันนี้มันเป็นซีรีส์เลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมตามผมกับพี่พศมาเลยครับเชิญครับ
ใช่ครับ ครับเชิญครับ
โอ้อาคารนี้เป็นอาคารอะไรครับพี่พศ
ก็เรียกตามชื่อตะกรุดเลย
โอ้นี่เหรอฮะ
ใช่ครับ
ว้าว
ใหญ่ไหม
โอ้ใหญ่จริงๆอ่ะ2557
ครับ
ลองเล่าที่มาของตะกรุดยักษ์
ก็คือ ตะกรุดปกติทั่วไปที่หลวงพ่อสร้างขึ้นเพื่อให้ พี่น้องที่เข้ามาหาหลวงพ่อนี่มีใช้กัน ก็ดอกเล็กๆนี่ดอกอย่างนี้
ก็ประมาณนี้เล็กๆเนาะ
เนี่ยเล็กสวมคอได้
ครับ
อย่างนี้ แล้วมันหมดไว สร้างไม่ทันหลวงพ่อว่าจะทำยังไงให้คนที่มาแล้วไม่มี ได้มีของสิ่งนี้ อยู่ที่วัดแล้วใครมาก็ได้สัมผัส
อ๋อ
ท่านก็เลยดำริให้สร้างแบบองค์ใหญ่ องค์ที่ว่า อยู่กับวัดตลอดเลย
เออ อย่างที่พี่พศเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าหลวงพ่อกำจัดนั้น ท่านได้รับการเคารพนับถือด้านพุทธคุณเครื่องรางของขลังอย่างตะกรุดเป็นอย่างมากมาย ฉะนั้นครั้งเมื่อท่านยังไม่มรณภาพจึงได้สร้างตะกรุดมหารอดขึ้นมาเพื่อผู้มีจิตศรัทธาได้สามารถมาบูชาไปทั่วถึง โดยตะกรุดมหารอดก็คือสร้างจากทองเหลืองบริสุทธิ์ทั้งองค์มีน้ำหนักมากถึง 4,000 กิโลกรัม เป็นเครื่องรางของขลังที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ล่าสุดได้เป็นหนึ่งใน 25 Unseen New Series จากเพจ Amazing Thailand ที่เที่ยวสุด unseen ทั่วเมืองไทย ในซีรีส์ใหม่ของปี 2564 ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยการสักการะบูชาก็คือ ผู้ชายสามารถเดินขึ้นบันไดลอดอุโมงค์ตะกรุดจากทางซ้ายไปขวา ส่วนของผู้หญิงนั้น อนุญาตให้เดินลอดตะกรุดเฉพาะด้านล่างเท่านั้น ส่วนความเชื่อความศรัทธาก็คือ สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวง สิ่งไม่ดีจะได้ถูกกำจัดให้ตกหล่น ส่วนสิ่งที่ดีๆนั้นจะได้เข้ามารวมทั้งสิ่งที่เป็นมงคลด้วย
สัมผัสถึงพุทธคุณแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โห ขนลุกครับพี่พศ
ครับ
เป็นกุศโลบายที่แยบยลมากๆ
ใช่หลวงพ่อ
ที่ทำให้คนเนี้ย พอภาวนาเสร็จสิ่งที่ตัวเองจะได้อะ มันจะต้องแลกมาด้วยการรอดความยากลำบากพอสมควร
ใช่
สิ่งที่ได้รับมันถึงจะได้ตามที่เราภาวนา
ใช่ หลวงพ่อท่านมีกุศโลบาย ที่ใครก็คาดไม่ถึง
คุณผู้ชมครับอย่างที่พี่พศบอกนะครับว่า ความเชื่อและความศรัทธา มันไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่เมื่อเรามีความเชื่อและความศรัทธาแล้ว มันทำให้เกิดพลัง
ครับ
มันทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันเป็นมงคลดีต่อจิตใจ เพราะฉะนั้น ใช้วิจารณญาณในการเชื่อในการตัดสินใจ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ หรือถ้าเชื่อแล้ว ผมมั่นใจนะครับว่าทุกคนจะเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่ พุทธศาสนานั้นเราสามารถที่จะอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ก็จริง แต่บางสิ่งมันลี้ลับ บางสิ่งพิสูจน์ไม่ได้ เราก็ต้องเชื่อและนับถือไปก่อน ซึ่งไม่เสียหายเลย เป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนชัยนาทครับ
คนชัยนาท
อยู่ที่นี่เลยครับ
อยู่ที่นี่เกิดที่นี่
ใช่ครับ
แล้วไปประจำการที่
ปราสาทตาควายครับ
ปราสาทตาควาย
อยู่ในจุดเกิดเหตุเลยครับ
อยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ใช่ที่แรกผมก็คิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว
มีความรู้สึกอย่างนั้น
ใช่ครับ ระเบิด ล้อมรอบหมดเลยครับล้อมรอบหมดเลยครับแต่
หูอื้อดังลั่นสนั่น
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะในตัวผมก็มีแค่2อย่างของชิ้นที่คล้อง
คือ อุ๊ยแล้วระหว่างสู้รบกับทหารกัมพูชาพกตะกรุดกับพระห้าแถวนี้
ใช่ครับมีแค่2อย่างครับ
มั่นใจใช่ไหม ว่าท่านช่วย
ใช่มั่นใจมากครับ
แก้วจะบอกประชาชนคนไทยที่อยู่แนวหลังให้เกิดความ สบายใจ และเกิดความภาคภูมิใจกับความเป็นไทยโดยแก้วเป็นคนที่อยู่แนวหน้าแก้วจะพูดกับคุณผู้ชมว่ายังไง
ก็ผมก็จะดูแลปกป้องประเทศชาติให้ดีครับ ชายแดนก็ไม่ให้เสียสักตารางนิ้วครับ ปราสาทตาควายก็ผมจะยึดคืนกลับมาให้ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับสงครามไม่มีใครชนะมีแต่ผู้แพ้คนที่อ้างตัวว่าชนะสงครามอยู่ภายใต้การสูญเสีย เราไม่อยากให้สงครามเกิดขึ้นที่ไหนบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่เมื่อเหตุการณ์มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราฐานะที่เป็นคนไทยแก้วฐานะที่เป็นทหารหาญ ต้องออกมาทำหน้าที่เพื่อจะปกป้องรายการล่องสราญจานสง่าขอให้สงครามขอให้การปะทะขอให้การทะเลาะเบาะแว้ง กลับมาสู่สันติโดยเร็ว ขอบคุณแก้วมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ให้กำลังใจ
ครับ
สู้ๆครับ
ครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
ไม้ขนมาจากเมืองจีนทั้งหมดเป็นไม้ฮะ5บรรพบุรุษ
อ๋อนี่เป็นไม้เหรอฮะ เขาพยายามจะเอาเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเรียนรู้เพื่อจะรื้อฟื้นศิลปวัฒนธรรม
น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกายผดผื่นคันสิวฝ้ามีจำหน่ายแล้วที่ CJ Supermarket Nestle Good Food Good Life BETAGRO ใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมและคณะทัวร์ของเราได้ชื่นชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าสักกันจนทั่วถึงแล้วเรียกว่าอิ่มบุญกันเต็มที่เลยล่ะครับคณะของเราก็ขยับมาแวะที่คุ้งสำเภาอำเภอมโนรมกันต่อครับ ซึ่งที่คุ้งสำเภานี้ผมเคยได้แนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักไปบ้างแล้วในตอนที่เรามาเยี่ยมที่นี่ เมื่อครั้งที่มาเที่ยวชัยนาทในครั้งก่อน แต่ทว่าสิ่งที่อยู่คู่กับคุ้งสำเภาและเรือสำเภาทองลำนี้ก็คือศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้ล่ะครับ ซึ่งเราไม่เคยได้กล่าวถึงเลย แต่ในครั้งนี้เรามีเวลามากพอที่จะมีโอกาสที่ดีที่ผู้รู้ได้อยู่กับเรา และจะอาสาพาเราเข้าไปเยี่ยมชมสักการะศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้ครับ
อาจารย์สมชายจะมาบอกเราครับว่าประวัติอันงดงามและการก่อสร้างสถาปัตยกรรมแบบจีนนั้นเนี่ยประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรอาจารย์สมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นคนที่นี่เลยไหม
ครับผมเกิดที่นี่เลยครับเรา
ว้าว
<chuckles> ก็เป็นเด็กที่นี่ครับผมเห็นศาลเจ้ามาตั้งแต่ดังแบบเล็กๆนะครับเพื่อว่าใครพ่อแม่พาอุ้มมาก็ที่นี่เลยครับเป็นศาลเจ้าเลยที่ตามพศนะครับพุทธศักราช2380เนี่ยก็ราวด้วยรัชกาลที่3นะครับ
ยังแบบบอกจำความได้เลยว่า เป็นศาลเจ้า โอ้ ประมาณนั้น
เนื่องจากบริเวณของคุ้งสำเภาเนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่ มีคนจีนมาอยู่อย่างตลาดเนี่ยหนาแน่นใช่ครับมาทางเรือ
เขาอพยพมาทางเรือเหรออาจารย์ อ๋อ
มาเป็นตระกูลนะครับมาแล้วก็มาตั้งรกรากตามประวัตินะครับได้ดูเนี่ยไม้ทุกต้นทุกทำที่มาทำที่แกะสลักนะขนมาจากเมืองจีนทั้งหมดเป็นฝีมือ
อ๋อนี่เป็นไม้เหรอฮะ
เป็นไม้ฮะเป็นไม้หมดเลยครับ
แล้วทั้งหมดนี่ขนมาจากเมืองจีนเมื่อเกือบ 200 ปีที่แล้ว
เป็นไม้เมืองจีนครับใช่ครับไม้แกะสลักข้างในเดี๋ยวจะเข้าไปชมนะครับเป็นเหมือนเป็นท้องพระโรงเก็บ
มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ อ๋อ
หรือว่าเป็นบรรพบุรุษนะครับอยู่ในนู้น
อาจารย์สมชายสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ที่ผมสอบถามมาเนี่ยก็คือยึดเหนี่ยวแล้วก็รำลึกถึงบรรพบุรุษเพราะว่า
ของคนจีน อ๋อ
คนจีนเนี่ยให้นึกถึงความกตัญญู
ถูกต้อง
ความกตัญญูรู้คุณนะครับจะทำให้เกิดความเจริญโดยเฉพาะ
โอ้
ที่เอาเทพกวนอูมาเนี่ยนะครับเทพกวนอูท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตและก็มีพละกำลังมีความ หรือว่าความกตัญญูเป็นเลิศนะครับ
ชัดมาก
ชัดมากครับตอนนี้แล้วก็ ทำให้คนที่มันศรัทธาเลื่อมใสเนี่ยเขาก็ไปทำกิจการมาขอเสี่ยงโชคไปว่าจะไปทำการค้าการขายอะไรก็จะทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคือ
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยืว
ถ อเป็นศาสตร์ยึดเหนี่ยวที่ทุกคนที่มาขอพรจากเทพเจ้ากวนอู
อาจารย์สมชายผมอยากเข้าไปดูข้างใน
เชิญครับเชิญครับเชิญข้างในเลยครับ
พาผมไปหน่อยฮะเชิญครับ ครับ
คุณผู้ชมครับตรงนี้ผมขอให้ข้อมูลคุณผู้ชม เพิ่มเติมจากที่อาจารย์สมชายเล่าให้ฟัง ตามหลักฐานลายลักษณ์อักษรที่มีอยู่บอกว่าศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้นั้น สร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือในสมัยรัชกาลที่ 3 ประมาณปีพ.ศ.
2380 ถ้านับถึงวันนี้ก็ประมาณ 188 ปี แต่คนโบราณในพื้นที่อำเภอมโนลมนั้น ก็เล่าต่อขานกันมาเรื่อยๆว่าศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้เก่าแก่มากกว่านั้น น่าจะเกิน 200 ปีด้วยซ้ำไป เพราะที่คุ้งสำเภาแห่งนี้ถือเป็นจุดพักเรือสำเภาค้าขาย ในยุคที่การเดินทางทางน้ำและการค้าขายที่รุ่งเรืองในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเสน่ห์ของที่นี่ก็คือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง เป็นไม้ทั้งหมด และสันนิษฐานกันว่ามาจากประเทศจีนโดยทางเรือ รวมทั้งช่างฝีมือชาวจีนโบราณด้วย ซึ่งส่วนใหญ่มาจากเมืองซัวเถาที่ตั้งอยู่มณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของประเทศจีน อันถือว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมแห่งนี้ ฉะนั้นการสร้างศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นที่สักการะบูชา เคารพและรำลึกถึงบรรพบุรุษ รวมทั้งยังเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานเชื้อสายจีนที่มาอยู่ที่นี่นั่นเองครับ
โอ้อันนี้คืออะไรครับ
ครับนี่คือแท่นบูชาตรงนี้เราเรียกว่าเป็นโง่โจ้นะครับคือเป็น5บรรพบุรุษจะมีป้ายบอกไว้นะครับเป็นภาษาจีน
อ๋อ อันนี้เป็นภาษาจีนแต่แปลออกมาแล้วก็คือ5 บรรพบุรุษ
5 บรรพบุรุษนะครับใช่5แซ่
5 แซ่ แสดงว่า5แซ่เนี่ยมาทางเรือสำเภา
ใช่ครับ
ทั้งหมดอยู่ 5ตระกูล
ต้นตระกูลเขาเลย
ต้นตระกูลลูกหลานก็เลยพยายามจะสร้าง
ใช่ครับสร้างขึ้นมา
ศาลเจ้าพ่อกวนอูขึ้นมา
รำลึกถึง
รำลึกถึง
เนี่ยครับมันเป็นความถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดตร้งนี้ขึ้นส่วนบรรพบุรุษซ้ายขวาที่เป็นป้ายนี่ก็คือบรรพบุรุษที่ว่ามาล่วงรับต่อมาจาก
โอ อ๋อ
ช่วง200 ปีนะครับ
อาจารย์สมชายครับมันมีเรื่องเล่าลือกันมาและถูกบันทึกไว้ทางประวัติศาสตร์ว่าด้านหลังของศาลเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยมีถ้ำนี้ยังไงฮะ
ใช่ครับ คือถ้ำนี้นะครับเป็นถ้ำถ้าตามตำนานเนี่ยคำว่าถ้ำมังกรเนี่ย
เป็นยังไงฮะ เออ
มังกรที่อยู่ในน้ำก็คือความเจริญรุ่งเรือง
เออ
ถ้าเข้ามาแล้วแต่เมื่ออีกทางหนึ่งเนี่ยก็มีสันนิษฐานว่าเวลาพี่น้องคนจีนหนีเข้าเมืองมากับเรือเนี่ยก็สามารถจะเดินเข้ามาในถ้ำเข้ามาโดยไม่ผ่านถนน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เข้ามาอยู่ที่นี่ครับในยุค้นั้นน่ะสมัยที่เป็นการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยที่เราจะมีว่าเป็นพวกอังยี่อะไรต้องเนี่ย
โอ
ก็จะมาอยู่อย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันทางเข้าอุโมงค์แห่งนี้ได้ถูกปิดไปแล้วล่ะครับ และแม้จะไม่มีใครเคยรู้มาว่าปลายอุโมงค์แห่งนี้ไปโผล่กันที่ตรงไหน ฉะนั้นตอนนี้บางคนที่มาขอพรจากศาลเจ้าพ่อกวนอูที่นี่จะเอ่ยคำขอพรว่า เจ้าพ่อขอคุ้มครองลูกหลานทางบกและทางน้ำเหมือนอุโมงค์ลับที่ท่านผ่านไปผ่านมาได้ทุกที่
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้นเป็นการแสดงเรียกว่าเพลงทรงเครื่อง เพลงทรงเครื่องเป็นศิลปะการแสดงดั้งเดิมและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของชาวมโนลมจังหวัดชัยนาทเป็นการผสมผสานระหว่างเพลงฉ่อยกับลิเก และที่น่าทึ่งและมหัศจรรย์ก็คือเขาพยายามจะเอาเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเรียนรู้ การแสดงแบบโบราณประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นกุศโลบายที่เยี่ยมยอดมากๆและการแสดงแบบนี้จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเพื่อจะรื้อฟื้นศิลปวัฒนธรรมอันเก่าแก่กลับคืนสู่แผ่นดินของจังหวัดชัยนาทและมโนลมอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของจังหวัดชัยนาทยังมีอีกมากมายทั้งในเรื่องของอาหารการกินศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นและภูมิปัญญาพื้นบ้านรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนอีกหลายที่ที่ผมจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับรู้ แต่วันนี้เวลาของเราไม่มากพอที่จะนำเสนอต่อขอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรายการล่องสราญจานสง่าทริปชัยนาทเมืองนี้เมืองน่าเที่ยวที่ต้องลองครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน